คักคัก ให้หน่วยใหญ่กว่าหมู่เลยเอา
โอ้ยมะพร้าว
โอ้ย มันแดง
เออคักคัก
คักบ่ เฮ้ย
โอ้ตัวนี้สุ่มว่ะ
สวัสดีครับมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องอนันต์ลั่นทุ่งครับ
เบิ่งแน่
กับบ่าวไก่ครับมื้อนี้พา ทหารดีมกับบ่าวเปิ้นมาเอาบักยางครับมื้อนี้ทางหนองบักแหด ใกล้ๆบ้านสะอาดน่าดีไปแล้วครับแน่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  โอ้ มันที่สมมึง
เนี่ย เดี๋ยวไม่มาฟังเกลือ
ทางอื่นเขาเจ้าสิเอิ้นว่าอิหยัง สิเอิ้นบักยางคือกันบ่
บ่ฮู้
หมกยางเนี่ยภาษากลางกับหมกยาง
บ่ฮู้
โอ้
นี่ต้องดีแบบนี้
ว่านี่
ว่างูเด่นเปิ้น
แน่แน่แน่นี่จะมาบอกว่าซั่นเด้
เอาว่าถึงมาให้เปิ้นเอา
เขาเจ้ามาเอาก่อนบ่
ต่ำโพดก็จั่งซั้นแหล้ว เอาคือไว้
หารดีมได้ครับนี่ โอ้นี่ครับ
เอาไปปลูกมันเฮียนเขามันสิได้บ่วะ
ได้มึงบ่มีของถูก
เอา นี่นะครับเพิ่นว่าเพิ่นที่กินมัก
ที่บ้าน
ยาง
ที่ได้เปิ้น
เที่ยวสุดท้ายแล้วสิไปทหารแล้วล่ะ ไปมื้อใดก็ครับ
ไปวันที่3
ที่3ครับ มาซิมเบิ่งกันนะ
หาตัวอียาวเลยบ่
เขาไปเบิ่งข้างในปะ
ได้จ้ะ
เนี่ยเปิ้น
เมาแน่
เน่า เบิ่งต้นไม้ครับ
อืมเราต้องเฮ็ดจั่งซี้
มึงเนี่ย ข้างในนั่นน่ะคือสุกคักแต่ว่า
จั่งสิบ่ส้ม
สองหน่วย
คันเฮาบ่อยากให้มันส้มเฮา ปิดเอาขวดมานำครับ ผู้เฒ่าพาว่าได้หรอ อันนี้ก็เฮ็ดตามเพิ่นคือกันครับ <laughs> ผู้ใหญ่เพิ่นว่าว่านี่ วนทางใน นี่ๆ ไปต้นไม้บ่
เต็มทุ่งนี่ก็พอแล้วมั้ย
ย่างต่อพี่น้อง นี่ดิแหวะ
พอได้บ่
ขึ้นได้อยู่ตัวนี้
ไปเอามันต้น
ระดับเปิ้น ผู้อันเพิ่นถือผ้าคือซั่นเด้ <laughs>
เจ้าก็มาฟันเนี่ย
นี่ว่าท่านในสาวจั่งซั้นละ
เพิ่นว่า พอได้ คนเก่ง โอ้ยคักพี่น้อง หน่วยอำเภอมาไปส่งใส่แก้วเกลือเด้เนาะ
ครับตัว
ถึงบ่ล่ะ
นะท่านนี้
บ่ถึงก็บ่เอา
นี่ไหน
ปล่อยให้กระรอกกระแตเพิ่นกินนะ มันคักซะตัว บ่มีผู้ใดมาเอาบ่ ฮะ มีแต่เฮานี่บ่
ปูหวน
สิขึ้นบ่ครับ ฮะ หันดิมสิขึ้นว่าซั่นเพิ่น ดึงลงบ่ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้วอื้อหือ คักคัก เอาตาแล้วพี่น้อง พลาดแล้วหรือว่าบ่มาแล้วต้นนี้ไปรุ่นไหม
แม่นหยังแม่นหยังแม่นหยัง
ปาดล่ะ
อ๋อแดงนี่คือมันบอกพี่ควร เขาจะว่าในมาเอาเลยฟังนี่ พูดเลย
ผ้าคืออยู่ผ้า
นี่เรื่องของขาให้กัน ปาดเดี๋ยวไม่ใช่หน่วยงามๆแต่วันนั้นนี่สุก
โอ้
นี่ไงเพิ่น
ดีใจเบิดบ้านสุข
เอ้ยยืนหน่อยหน่อยแต่ว่า
น้อยก็เอาน้อยละ น้อยละคำก็ยังดี
มาจำนวนข่าว
เจ้าเอาแล้วเขาเจ้าจองแล้ว
ช่วงใกล้ๆเลยตัวนี้
เพิ่นไง พี่เราเป็นยังไง
ไม่พร้อม
กินใกล้ๆเลยตัวนี้ไหม
กินป้อม
ผู้ใดวะ
นี่ต้นน้ำตั้มอยู่แล้ว
ทำได้เขาเจ้าเอาละ เวียเขาเจ้าเอาละเวีย
ตอนนี้แสดงว่า
เอาไปทาง
เวีย
โอ้คุณน่ะยังสิบ่ได้เลย มึงอ่ะ เข้าไปเข้าไปเข้าไปถ่ายอยู่หั่นน่ะ นั่นน่ะ ว่าบักข้าวร่นแบบนี้เนี่ย
คักคัก
ใช่ก็เหนียวข้าวแล้ว โอ้ยเขาเป็นยากว่ะ
อ๋อเอาแต่ได้ ไม่ได้มันได้ก็เอา
หมุนไปได้อยุ่น
ป้าแม่คือเอาอยู่พุ่นหรือเปล่าไม่แล้ว
ฮะ ไปสั่น เพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้น
เอานี่ก็ได้ที่
นี่แบบนี้
โอ้ได้หลายเด่น
ว่าข้าวน้ำหอมหน่วยนี่
กินโซพี่โซน้องเฮากันนะครับ
เจอเจอ
ลองกันนะเพื่อน
ให้หน่วยใหญ่กว่าหมู่เลยเอา
โอ้ยหมกเผา
โอ้ย มันแดงๆคักบ่
เออคักคัก
เฮ้ย คักบ่ เป็นไงครับ บอกรสชาติ
โอ้ สมครับสม
ส้มหวานบ่
หวาย
หน่วยใหญ่โพด นี่นะครับ บุละมือหน้าบุละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ มาเลาะทงเลาะทาครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจ ช่องอนันต์ลั่นทุ่งกับบ่าวไก่เด้อครับ เมื่อนะครับพี่น้องสวัสดีครับ